กรมการปกครองเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการจำนวน 140 อัตรา มีวุฒิปวส อนุปริญญา และปริญญาตรี รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึง 12 มิถุนายน 2566 สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้สู่ฝันข้าราชการไทยนำท่านผู้ชมมาที่กรมการปกครอง ซึ่งเป็นส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย โดยมีภารกิจเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ การอำนวยความเป็นธรรม การปกครองท้องที่ การอาสารักษาดินแดน และการทะเบียนเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคง ปลอดภัย ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว และเกิดความสงบสุขในสังคมอย่างยั่งยืน โดยภารกิจหลักๆของกรมการปกครองครับ อาทิเช่น ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และการเลือกตั้งทุกระดับ การพัฒนาและบริหารการปกครองในระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ การดำเนินและพัฒนาระบบงานทะเบียนราษฎร์ งานบัตรประจำตัวประชาชน และงานทะเบียนอื่น ๆ รวมทั้งบริหารจัดการข้อมูลกลางเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ โดยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกรมนี้ในระดับพื้นที่ก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ รวมถึงปลัดอำเภอ เราไปดูประกาศรับสมัครกันบ้างครับ ประกาศกรมการปกครองเรื่อง รับสมัครแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการในสังกัดกรมการปกครอง ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ และตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติงานประจำปี 2566 โดยเอกสารประกาศรับสมัครผมจะแนบไว้ในรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรามาดูตำแหน่งที่เปิดรับสมัครกันบ้างครับ โดยกรมการปกครองรอบนี้เปิดรับสมัครจำนวน 140 อัตรา โดยแบ่งเป็น 2 ตำแหน่งดังนี้ 1. ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการจำนวน 50 อัตรา และตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติงานจำนวน 90 อัตรา โดยคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่จะลงสมัคร 2 ตำแหน่งนี้มีอะไรบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ โดยบรรจุครั้งแรกอยู่ที่ 50 อัตรา เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาท ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งครับ 1. ผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป ตำแหน่งที่ 2 ครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติงาน บรรจุครั้งแรกจำนวน 90 อัตรา เงินเดือนอยู่ที่ 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้นะครับคือข้อ 1 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา หรือได้รับคุณวุฒิอนุปริญญาหลักสูตร 3 ปีต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ.ระดับอนุปริญญาหรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส ขึ้นไป โดยการรับสมัครนั้นผู้ประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึง 12 มิถุนายน 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ที่ผมจะแนบลิงก์ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ครับ รวมถึงไฟล์ประกาศรับสมัครผมก็จะแนบไว้ใน description ใต้คลิปนี้เช่นกันครับ หากท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยผมเองก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านให้ได้มากที่สุด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่มีความฝันจะบรรจุข้าราชการให้ได้ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ